สวัสดีครับทุกคน <laughs> ก็ขอต้อนรับกลับสู่ Asanil the Simple Life นะครับ <laughs> จริงๆนะครับคลิปเนี้ยก็ควรที่จะเกิดขึ้นนานมากแล้วนะครับเพราะว่าได้ไปสัญญานะครับกับหลายๆท่านที่มาคอมเมนต์แล้วก็มา request กันไว้นะฮะว่าอยากให้ทำมากเลยนะฮะแบบว่าน้องเล้งช่วยทำหน่อยได้ไหมพี่กำลังจะหาซื้อน้ำหอมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้แบบว่าคุณแฟนนะคุณผู้หญิงนะคุณผู้ชายเลยนะฮะวันนี้ก็คือได้ฤกษ์แล้วนะฮะน้ำหอมแต่ละกลิ่นที่เล้งเลือกใช้เนี่ยอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนถาดนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบถาดประมาณอย่างเงี้ยนะครับเล้งก็จะเก็บไว้ถาดเนี่ยเล้งซื้อที่มูจิเล้งก็จะใส่มันไว้แล้วก็ ตั้งไว้ในชั้นนะครับนะแต่ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วกันนะว่าแต่ละถาดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอุ้ย เกือบแตก เนี่ยนะครับแต่ละถาดมันก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะครับน้ำหอมขวดแรกในชีวิตเล้งกันเลยนะครับคือนี่นะครับ Versace Blue Jeans นะครับก็คือดูดิยังเหลืออยู่นิดนึงนะขวดเนี่ยเล้งบอกเลยว่ามี20ปีอ่ะเพราะว่าขวดเนี่ยเล้งได้มาตั้งแต่ตอนประมาณป.3 อ่ะ คือจริงๆป.3 นะทุกคนไม่ได้มาแบบเฮ้ยเมคเรื่องหรืออะไรขวดเนี่ยป๊าป๊าเล้งซื้อให้ตอนที่ป๊าป๊าเล้งไปเที่ยวต่างประเทศน่าจะเป็นฮ่องกงนะครับแล้วเขาก็เหมือนแบบซื้อพวกของเล่นที่ Toys R Us ใช่ป่ะพวกเลโก้พวกของเล่นต่างๆอะไรให้เล้งเนี่ยเล้งเป็นคนชอบของเล่นใช่ไหมตั้งแต่เด็กเขาก็ซื้อมาให้เขาคงคิดว่าอะไรที่มันแบบ น่าซื้ออย่างอื่นให้ลูกอีกเขาคงคิดอะไรไม่ออกก็เลยซื้อน้ำหอมมาให้เนี่ยให้เล้งกับพี่ชายเล้งเว้ยซึ่งเล้งก็คือใช้มาโดยตลอดตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยคือเคยโดนแบบเคยใช้ใช่ป่ะจนโดนเรียกผู้ปกครองว่าทำไมลูกชายถึงฉีดน้ำหอมไปโรงเรียนเราก็ไม่รู้ใช่เด็กเราก็คิดว่าเอาก็ฉีดไปปกติฉีดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ซึ่งปาเล้งก็ตลกมากเว้ยก็ไปโรงเรียนใช่ป่ะที่อัสสัมบอกว่า ก็ผมอยากให้ลูกผมตัวหอมเว้ยนี่คือเป็นคำแก้ตัวของป๊าป๊าคือเป็นคำที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคำแบบ เนี่ยก็เนี่ยแหละอยากให้ลูกตัวหอมอ่ะเข้าใจไหมมันก็เลยเหมือนเป็นการหล่อหลอมให้เล้งเนี่ยตั้งแต่เด็กๆยันถึงโตทุกวันเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองไงเราแบบ ไม่อยากให้ตัวเองมีกลิ่นที่ไม่หอมไม่พึงประสงค์ต่างๆใช่ป่ะเราก็เลยเป็นคนที่รักในการแบบดูแลตัวเองดูสุขลักษณะของตัวเองมาโดยตลอดอย่างเงี้ยไม่อยากเป็นเหมือนแบบ เด็กที่ขึ้น BTS ใช่ป่ะเราก็จะเป็นกลิ่นเหงื่อกลิ่นแบบไปเล่นแบบเล่นมาหรือไปออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็นกลิ่นอย่างนั้นงานเราก็เลยใช้น้ำหอมหรือโคโลนหรืออะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการหล่อหลอมให้เราดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กจนโตนะฮะอ่ะเนี่ยแหละคือน้ำหอมขวดแรกที่ยังเก็บไว้อยู่ทุกวันนี้ก็คือฉีดไม่ได้นะครับเพราะว่า กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นแบบ อย่างเงี้ยแล้วอะมันไม่ใช่กลิ่นมันแล้วอะคือฉีดไปแล้วมันดูเป็นกลิ่นแบบเหมือนรากไม้อะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันก็คงระเหยไปหมดแล้วนะฮะแอลกอฮอล์หัวน้ำหอมมันก็คงไม่มีแล้วเนี่ยสีมันแปลกๆไปแล้วนะครับคือเราเป็นคนบ้าสมบัติด้วยแหละเราก็เลยเก็บไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ป๊าป๊าซื้อให้ขวดแรกอะเราก็เลยเก็บมาถึงทุกวันนี้นะฮะนั่นแหละ นะครับ อ่ะต่อไป เล้งอ่ะพูดถึงที่มันเยอะๆสุดแล้วกันคือ Jo Malone แล้วกันนะครับอ่ะ Jo Malone London นี่ อ่ะนี่อีก อ่ะ เนี่ยทุกคน มันก็จะประมาณนี้นี่ต้องถือให้มันดีหน่อยมันก็มันแตกแน่นอนอ่ะวันเนี้ย <laughs> อ่ะถ้าพูดถึง Jo Malone นะครับก็นี่นะคะก็คือ Jo Malone ขวดแรกในชีวิตก็คือบัวกาวานะครับเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ไม่ได้หวานเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเข้มเกินไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ Jo Malone อ่ะส่วนใหญ่แล้วกลิ่นมันจะหวานๆหมดเลยใช่ไหมฮะกลิ่นเนี่ยมันก็คือเป็นความที่ไม่ได้หวานเพราะเล้งเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นหวานเล้งชอบน้ำหอมกลิ่นที่มันกำลังกลางๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ชอบน้ำหอมที่เราเดินไปแล้วคนหันไปแล้วแบบเฮ้ยแม่งเหม็นว่ะอะไรเงี้ยเฮ้ยแม่งฉุนว่ะเล้งไม่อยากแบบไปสร้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ bad pollution ให้คนอื่นเขาอะไรเงี้ยอยากให้แบบคนที่พบปะเจอเราแล้วแบบเฮ้ยกลิ่นคนนี้หอมจังใช้น้ำหอมอะไรเฮ้ยเล้งใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะหอมจังเลยชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้แบบเฮ้ยกลิ่นแม่งฉุนมากเวียนหัวอะไรเงี้ยไม่อยากอยู่ใกล้นะครับก็จะเลือกน้ำหอมกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะกลางๆนี่ซื้อมาประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับดูดิก็ยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่าเล้งอาจจะแบบค่อยๆใช้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือชอบในตอนนั้นแต่หลังๆก็คือไม่ค่อยได้ฉีดละนะครับตอนนั้นยังซื้อตอน 3,785 บาทอ่ะเนี่ยซื้อที่ King Power นะครับ อ่ะกลิ่นต่อมานะฮะจะเป็นกลิ่นนี้ครับก็คือกลิ่นวานิลานะครับ วานิลาเนี่ย 4,900 อ่ะน่ะดูดิ <laughs> อันนี้น้องเล้งซื้อให้นะครับเป็นของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนางซื้อมาให้เพราะเล้งบอกว่า อยากได้กลิ่นที่มันเป็นวานิลาแต่ไม่ใช่มาแบบเป็นวานิลาจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้เจ้าตัว Vanilla and Anise เนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะเป็นวานิลาแบบผู้ดีนะครับ จริงๆเนี่ยตอนนั้นนางซื้อนี่ให้ใช่ปะแล้วก็ซื้อเทียนนี่ให้เล้งด้วยเนี่ยเทียน Jo Malone เนี่ย ซึ่งเป็นเทียน Jo Malone Pomegranate Noir เนี่ยแหละแต่เป็นแบบเนี่ย จุดได้3หัวเป็นอันใหญ่มากอ่ะอันนี้ตอนนั้นนางซื้อให้เล้ง10,000ได้มั้งให้จะไม่ผิดอ่ะเทียน 10,000 บาททุกคนมันคืออะไรที่แบบเผาเงินอ่ะใช่ป่ะแต่เราก็รู้สึกว่า เนี่ยก็คือ 6-7 ปีแล้วก็ยังเหลือไปครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยได้จุดนะฮะหลังๆนี้ก็มีจุดบ้างในวันที่รู้สึกว่า อยากผ่อนคลายอย่างเงี้ยเพราะเล้งก็จะมีโซนที่เป็นน้ำพวกเทียนพวก diffuser อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็น decorative item วางไปนะฮะอันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ English Pear นะครับยังไม่ได้แกะ ประมาณนี้นะฮะอ่ะต่อไปน้ำหอม แล้วก็กลิ่นต่อมานะฮะก็คือนี่จ้า Nectarine นะครับ Nectarine กลิ่นเนี่ยคืออะตอมซื้อให้เล้ง ตอนนั้นก็ 4,165 บาทอะอยู่ดิ นะครับกลิ่นนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่หวานหวานนิดนึงอันนี้จะมีความหวานนิดนึงนะแต่ไม่ได้หวานจ๋ามากๆนะครับมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ หวานหวานสบายๆเป็นหวานแบบ หวานบางๆอ่ะมันไม่ได้หวานจ๋ามากนะครับนะก็เป็นกลิ่นที่ดีงามนะจ๊ะอ่ะต่อไปจาก Woodsage and Sea Salt ครับนี่ Woodsage and Sea Salt นี่คือชอบมากๆอ่ะกลิ่นเหมือนเราไป เหมือนเราพักผ่อนอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราไปอยู่แบบมาลดีฟตลอดเวลาไม่ใช่กลิ่นเค็มจากทะเลนะแต่เป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเราฉีดแล้วเราชิลมากอ่ะมันเป็นกลิ่นที่สร้างความชิลให้กับตัวเองมากอ่ะ นะครับ ต่อมาเลยจ้ะแบบไวๆ Orange and Blossom อันนี้หมดแล้วนะครับ ขวดใหญ่หมดแล้วแต่ยังมีขวดเล็กจ้า อ่ะ นี่ ขวดเล็กๆ ไอ้ไซส์ 30 ml นะครับ นี่อ่ะ มีอยู่ตอนนี้อยู่ 4 ขวดนะครับ อ่ะ ก็เนี่ยแหละ Orange Blossom นะครับ เป็นพวกแบบพกพายังชอบขวด Jo Malone ไซส์ 30 ml นะ มันพกพาแบบง่ายอ่ะ แล้วมันก็ประหยัดพื้นที่มากๆ แล้วก็ Nectarine อีกจ้ะ Nectarine ก็มีนะจ๊ะพกพา เพราะเขาชอบมากนะครับ ส่วนอันนี้เป็นPlum and Blossom นะครับ ตอนนั้นมันเป็น limited อะนะครับ แล้วก็เล้งไปงานของ Jo Malone เขาจัดตอนนั้นแล้วก็ได้มาฟรีนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกันจ้ะเป็น Pomegranate Noir นะฮะ ก็เป็นขวดที่เขาใช้ label เป็นสีทองอะประมาณแบบ 4 ปีได้แล้วมั้งเล้งจำไม่ได้ อันนี้ก็ได้มาฟรีคือไปงาน Jo Malone นะครับ แล้วเขาก็เลยให้มานะฮะ อ่ะ มาจ้ะ ถ้าให้แนะนำนะครับนะ Jo Malone ที่ไม่ใช่พวก English Pear นะครับนะ หรือ Orange Blossom หรือ Pomegranate Noir ที่ทุกคนแบบรู้จักกัน จริงๆ ถ้าเกิดใครที่จะลองใช้ Jo Malone หรือใช้อยู่แล้วนะครับ และยังใช้กลิ่นที่จำเจอยู่เงี้ยกลิ่นที่เล้งแนะนำเลยคือ Woodsage and Sea Salt นี่อยู่ไหน นี่จ้า แล้วก็ Nectarine นะครับสองกลิ่นนี้เลยนะฮะ คือมันดีมากอะแล้วมา combine กันแล้วแบบโคตรหอมเลยนะครับ คือฉีดแบบ combine ไปเนี่ย มันกลิ่นมันจะยิ่งแบบสะพรึงมากอะทุกคน แต่จริงๆแล้วอะ Jo Malone ข้อเสียของมันก็คือมันเป็นโคโลนไง มันก็จะติดแบบไม่นานอะนะครับ แต่สำหรับเล้งนึงโอเคนะ ไม่ได้แบบต้องการให้มันแบบว่าโหโหเดินไป 3 เมตร แล้วกลิ่นมันมาตั้งแต่แบบหน้าลิฟต์ยันท้ายลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยเออไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วจริงๆแล้วอ่ะการ combine อ่ะไม่ได้ต้องเป็นแบบ Jo Malone อย่างเดียวนะ แบรนด์อื่นๆอ่ะเล้งก็นำมา combine ด้วยนะ แล้วเป็นกลิ่นที่เล้งนำมา combine ก่อนที่จะใช้ Jo Malone อีกนะครับ นี่จ้ะ นี่เลย เป็น DKNY นะครับ Go Delicious นะครับ ก็คือไอแอปเปิลสีเขียวนั่นแหละ แต่ตัวนี้มันเป็นแอปเปิลสีทองนะครับ ไอตัวเนี้ยคือกลิ่นของมันอ่ะก็คือมีความที่ละมุนอยู่แล้วนะครับ แต่เล้งคิดว่ามันละมุนไปนะจ๊ะ เล้งก็เลยนำมาใช้กับเจ้าตัวนี้ นี่ครับ ก็คือ Dior Homme ตัวนี้นะครับ เล้งนำมาฉีดคู่กันเว้ย ซึ่งมันกลิ่นออกมาคือสะพรึงมากอ่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกกลิ่นนะครับ ที่จะเอามา combine กันได้นะ ลองดูก่อนนะครับนะ จริงๆอาจจะเอายี่ห้ออื่นๆมาฉีดรวมกันได้เพื่อตัดความเข้มของมันหรือตัดความหวานของมันอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยคู่เนี่ยเล้งใช้ก่อนที่มันจะที่เล้งจะบ้า Jo Malone นะเพราะว่าแต่หลังๆวันนี้ Jo Malone ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่แล้วนะครับ นานๆทีเพราะว่าอยากจะให้ตัวเองเขาเรียกว่ามีกลิ่น signature อ่ะแต่จริงๆเนี่ย process เนี่ยคือทำมา10 ปีแล้วก็ยังตัดใจทำไม่ได้ เพราะว่าเหมือนเห็นอะไรออกใหม่หรือไปเจอแล้วราคาดีๆ หรือไม่ก็อุ้ยอยู่ๆก็อยากจะกลับไปใช้กลิ่นนี้อะไรเงี้ยก็ไปซื้ออะไรเงี้ยนะครับ จริงๆอยากจะมีกลิ่นแบบ signature ของตัวเองสักประมาณ3กลิ่นเนี่ยแต่ทำไปทำมามันก็ยังทำไม่ได้อะ อ่ะนี่จ้ะ Dior Homme นะครับอีกอันนึงอันนี้จะเป็น Intense นะครับก็ใกล้หมดแล้วนะมันก็จะแน่นกว่าเจ้าตัวนี้แหละนะครับ เนี่ยมันก็จะแน่นกับตัวนี้จริงๆตัวนี้ขวด 100 ml นี่ก็มีแต่หมดไปแล้วนะครับก็จะเนี่ย เหลือซากอยู่ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Higher นะครับ Higher อันนี้เล้งบอกเลยว่า กลิ่นมันคือผู้ดีมากๆนะครับแล้วก็เล้งรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดฉีดไปเที่ยวตอนกลางคืนเนี่ยยังไงก็ถ้าคุณผู้ชายคือสาวๆติดตรึมแน่นอน คือกลิ่นผู้ดีแล้วก็กลิ่นดูน่าหลงไหลยั่วยวนนะครับนะไม่ได้ยั่วยวนแบบยั่วสวาทนะฮะแต่เป็นแบบ กลิ่นทำให้คุณดูหล่อขึ้นนะอันเนี้ยอ่ะไปลองดมดูกันนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะถ้าเกิดอยากจะมีน้ำหอมใหม่ๆแล้วอยากจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเซลล์ขึ้นหรือรู้สึก กลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรมันติดอันนี้มันก็ติดทนนานเหมือนกันนะครับแล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะดีไม่ได้แบบฉุนจนแบบ คัดจมูกนะฮะอันนี้ลองจ้ะดีนะฮะนั่นแหละ Dior มีเท่านี้นะครับนะประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะ แล้วก็อ่ะมา Chanel ดีกว่า Chanel คือเหลือหนึ่งเดียวเลยนะครับคือนี่จ้ะ Chanel Bleu นะครับเนี่ย นี่นางก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันอ่ะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเนี่ยอยู่ดิเห็นปะ คือจริงๆอ่ะสมัยก่อนมีใช้ Chanel Allure ด้วยนะครับแต่รู้สึกว่า Chanel Allure มัน ค่อนข้างที่จะแบบมีช่วงหนึ่งที่มัน popular มากๆเมื่อแบบ 7-8 ปีที่แล้วที่คนแบบฉีดแต่ Allure กันเดินไปก็คือผู้ชายคนนี้ก็ฉีดผู้ชายคนนั้นก็ฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเล่นก็เลยรู้สึกว่าแบบเราลองหนีจาก Allure มาดีก็เลยได้เจ้าตัวไอ้ Chanel Bleu มานะครับ มันก็ดีอ่ะมันก็ฉีดง่ายๆดีแต่เล็งว่ารู้สึกว่ากลิ่นมันบางทีมันก็เหมือนพวกโปโลสปอร์ตไปหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจบมันที่นี่แหละ เหมือน Chanel เล้งไม่ค่อยอินกับน้ำหอม Chanel เท่าไหร่นะครับก็เลยมีแค่เนี้ยนะฮะ ไปนะฮะก็จะเป็น gucci ตัวเดียวของเราเลยนะนี่จ้า Gucci Guilty นะครับเป็นกลิ่นที่กลางๆนะครับแล้วก็มันจะไม่ได้ฉุนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หวานเกินไปคือส่วนใหญ่เล้งบอกเลยว่ากลิ่นที่เล้งเลือกสรรในการใช้อะคือกลิ่นที่กลางหมดเลยนะฮะแทบจะไม่ได้แบบ เป็นกลิ่นที่แรงหรือฉุนหรือเป็นหวานมากๆมันเล้งไม่ใช้น้ำหอมหวานนะครับนะเนาะก็จะประมาณนี้จ้ะ ต่อไปอะไรดีอ่ะ นี่ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น Issey Miyake นะครับนะอันนี้ก็จะออกสปอร์ตหน่อยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนอ่ะเล้งใช้ไอตัวที่เป็น Issey Miyake ที่ขวดมันจะเป็นไอขุ่นๆขาวๆใช่ไหมที่เป็นไอ original ของนางนะครับแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วเบื่อเบื่อใช้แบบนานตั้งแต่เรียนตั้งแต่เด็กแล้วยันโตอ่ะก็รู้สึกว่าเปลี่ยนหน่อยละกันนะครับก็ได้เจ้าตัวนี้มาลองใช้ดูก็กลิ่นมันก็คือสบายๆนะครับนะฉีดไปฟิตเนสยังได้เลยนะตัวเนี้ย อ่ะอันนี้ ก็คือ Hermes นะครับกลิ่นตัวนี้มันจะออกเป็นกลิ่นส้มๆอ่ะกลิ่นมันจะเหมือนเราไปอยู่แบบ สวนส้มอ่ะ กลิ่นมันจะส้มส้มอ่ะเนี่ยธนาธรมากนะครับส้มธนาธรมากอ่ะไม่พูดถึงมากแล้วกันนะครับนะเพราะไม่แนะนำดีกว่า <laughs> มันเป็นกลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลิ่นค่อนข้างที่จะ unique หน่อยนะฮะอ่ะต่อไปนะครับก็คือขวดนี้ค่ะนี่ CK Go นะครับคือด้วยความที่ขวดมันน่ารักแล้วตอนนั้นเล้งไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วมันเพิ่งออกมาเลยเล้งก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอาวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นมันค่อนข้างที่จะสบายมากๆกลิ่นมันไม่ได้เหมือนเป็นพวก CK1 CKB นะแยกออกมาเลยแบบคนละเรื่องราวเลยนะฮะอันนี้มันก็เลยแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า สบายสบายเป็นวันที่สบายมากอะนะครับอันเนี้ยฉีดไปเลยแบบไม่คิดมากไม่คิดอะไรเลยเนี่ยฉีดเล่นไป <laughs> นะครับต่อไปอ่ะขวดนี้ละกันนะครับนี่จ้าเป็นโค้ชนะครับโค้ชออมนะ ก็เล้งไม่แน่ใจนะว่าชื่อรุ่นมันเรียกว่าอะไรเพราะขวดนี้เพื่อนซื้อให้นะครับก็เป็นของขวัญวันเกิดปีที่แล้ว นะครับแล้วก็จะมีไอตัวป้ายห้อยๆตรงนี้นะครับนะคือจริงๆกลิ่นมันก็ ค่อนข้างที่จะ กลิ่นมันดูเป็นสปอร์ตสปอร์ตมากเลยอะไรเงี้ยเล้งก็เลยไม่ค่อยได้ฉีดเท่าไหร่นะครับแต่ก็แอบฉีดไปแล้วอยู่บ้างนี่นะฮะอ่ะต่อไปจ้ะ ต่อไปอะขวดนี้ฮะอันนี้ของซิกน่านะครับก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันคือไม่คิดเลยว่าจะซื้อแบรนด์นี้มาฉีดนะครับแต่พอไปดมกลิ่นปุ๊บอะทำให้เล้งคิดภาพถึงอะไรรู้ป่ะคิดภาพถึงนายแบบฝรั่งนะครับแล้วก็ใส่สูทที่ cutting ดีมากๆนะครับเดินอยู่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นเนี้ยโคตรดีอ่ะก็เลยซื้อมาใช้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคือใช้นางใกล้ใกล้ละนางใกล้หมดละนะครับ อ่ะต่อไปครับขวดต่อไป อันนี้ก็ Clinique Happy นะครับก็ใช้ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อยู่อัสสัมเลยเดินไปซื้อที่โรบินสันบางรักเลยนะฮะแล้วก็เป็นขวดที่รู้สึกว่า คือใช้ยังไงก็ไม่เบื่อเพราะว่ามันเป็นคนชอบกลิ่นที่มันสบายๆจริงๆอะแล้วแต่ละกลิ่นมันคือแบบง่ายๆสบายๆสดชื่นอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือยังคงใช้อยู่ขวดนี้จริงๆก็หมดไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่อันนี้ก็ Clinique Thailand ส่งมาให้ก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> คือดีอะเหมือนเขารู้ว่าเราใช้กลิ่นนี้เป็นตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ Armani Manias นะครับกลิ่นก็คือจะเป็นแบบ ไม่ฉุนเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆทุกคนกลิ่นก็คือจะกลางๆนะครับกลิ่นจะหอมแบบผู้ดีผู้ดีนะครับคือสบายๆนะฮะแล้วก็จริงๆอ่ะเล้งอ่ะมีขวดไอ้100 ml ด้วยขวดยาแล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่าไอ้ขวด100 ml อ่ะเวลาพกพาไปไหนอ่ะลำบากมากเว้ยก็เลยซื้อแต่ขวด50 ml นะครับไว้ใช้ก็คือดีราคาโอเคไม่แพงแล้วก็คือจับต้องได้ง่ายนะครับมันไม่ได้แบบว่าขวด เล้งจำไม่ได้ประมาณ 3,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันไม่ได้ขวดแบบ 5-6 พัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็สบายกระเป๋านะครับแล้วก็ตัวหอมใช้ได้นี่นะฮะเราก็เหลือ2กลิ่นสุดท้ายนะครับในวันนี้ที่เล้งจะมาแนะนำกันนะครับแล้วก็มาพูดถึงกันเนาะเพราะว่าอาจจะพูดได้ไม่หมดที่มีนะครับนี่ก็เลือกมาแล้วนะครับกับกลิ่นที่อยากจะพูดอยากจะแนะนำนะครับมาจากกลิ่นนี้นะครับก็คือ Tom Ford Black Orchid นะครับเป็นกลิ่นที่เล้งรักมากๆ <laughs> เพราะว่าเวลาฉีดไปอ่ะเราจะรู้สึกถึง เราเหมือนแบบเดินออกมาจากชองอลิเซ่หรือออกมาจาก Fifth Avenue อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ กำลังเดินอยู่ใน Beverly Hills อย่างเงี้ยเว้ยเพราะว่ากลิ่นมันคือแพงมากๆเลยมันแพงมากอ่ะกลิ่นมันค่อนข้างที่จะ หอมแล้วก็แพงนะครับแล้วก็มันก็แพงจริงๆด้วยนะครับราคานะก็เลย ฉีดแล้วก็มันก็เพิ่มความมั่นใจให้เราได้ค่อนข้างที่จะดีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กลิ่นก็เรียกว่าเหมาะกับหลายๆคนนะฮะก็ลองไป test กันดูนะครับแต่กลิ่นนี้นะเล้งแนะนำให้ฉีดในอากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นไปญี่ปุ่นไปเที่ยวเกาหลีไปปารีสไปอะไรเงี้ย ที่อากาศเย็นหน่อยมันจะยิ่งทำให้กลิ่นละมุนมากๆเนี่ยอย่างที่เล้งไปอังกฤษมาล่าสุดเนี่ยเอาไปใช้ด้วยกลิ่นคือละมุนไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดฉีดตอนช่วงเนี่ยช่วงหน้าร้อนเมษาสงกรานต์เนี่ยคือฉีดไปแล้วอาจจะเวียนหัวอ้วกได้นะครับนะแต่กลิ่นมันหอมก็อาจจะถ้าจะใช้ในที่อากาศร้อนนิดนึงก็ฉีดสักทีสองทีก็พอแล้วอะนะครับนะเพราะกลิ่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะติดทนแล้วก็แน่นอยู่นะฮะกลิ่นสุดท้ายนะครับนะก็เป็นกลิ่น signature เลยนะครับนะของอะตอมนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ทำให้เล้งชอบไปด้วยนะครับนะเพราะว่าตั้งแต่รู้จักกันเนี่ยก็คืออะตอมก็คือฉีดกลิ่นนี้มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นกลิ่น signature ของอะตอมเลยนะครับนี่ฮะ Hermes นะครับตัวนี้นี่ นะครับก็กลิ่นมันเหมือนแบบ คือเหมือนเล้งอยู่ใน Faubourg อะเหมือนอยู่ในช็อป Hermes ที่ Faubourg ที่ปารีสเลยอะไรเงี้ยเหมือนกลิ่นมันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะนอกจากคำว่าละมุนอ่ะ ไปลองดมกันดูนะครับกลิ่นมันดีมากจริงๆนะครับเนี่ยจนเราก็มีแบบอ่ะขวดพกพาใช่ป่ะ ขวด spare ต่างๆที่ซื้อไว้ถ้าเจอที่ไหนราคาดีก็ซื้อเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยดูดิ <laughs> ยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้ก็เป็นเซตนะครับเนี่ยก็จะมี shower gel มี shaving อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็คือซื้อเก็บไว้อะเพราะว่า ก็คิดว่าจะใช้ตลอดไปนะจนกว่ามันจะไม่มีขายหรือเลิกผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีขายตลอดอ่ะเพราะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าก็เป็นกลิ่นที่ดีอ่ะน่าจะขายดีอยู่กำลังจะหากลิ่นน้ำหอมใหม่ๆให้กับตัวเองเนี่ยนะครับ Hermes ตัวนี้เล็งแนะนำนะครับอ่ะตัวนี้จ้า Gucci Guilty นะครับ Tom Ford Black Orchid นะครับแล้วก็ที่แนะนำอีกอันนี้จ้า นี่นะครับ Dior Higher นะครับนะที่แนะนำมาโลนะครับเล้งก็แนะนำ2กลิ่นนี้นะครับก็คือ Nectarine Blossom and Honey นะครับแล้วก็ Woodsage and Sea Salt เป็น2กลิ่นที่รักมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ไปลองกันดูนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังจะหาโจมาโลนนะครับนะกลิ่นใหม่ๆใช้กันก็2กลิ่นนี้นะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะครับนะจบเพียงเท่านี้นะครับในการเอาน้ำหอมในกุของเล้งมาแนะนำนะครับก็ไม่รู้ว่ามีใครใช้กลิ่นไหนเหมือนเล้งบ้างเปล่าก็คอมเมนต์มานะครับนะอยากรู้นะฮะว่า
น้องดี
มีใครใช้กลิ่นเดียวกับเราบ้างนะครับ แล้ววันนี้ก็หวังว่าจะเป็น สร้างไอเดียใหม่ๆให้กับสำหรับท่านที่กำลังหาว่าเฮ้ยจะมีน้ำหอมกลิ่นไหนที่อยากจะเปลี่ยนให้กับตัวเองบ้างอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับนะให้กัน เพราะว่าน้ำหอมที่เล้งเลือกมาเนี่ยกลิ่นค่อนข้างที่จะกลางจริงนะครับที่เล้งใช้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเล้งเป็นคนไม่ใช้น้ำหอมหวานเหมือนที่บอกตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็กลิ่นฉุนไปเล้งก็ไม่ชอบนะฮะยังไงก็ไปลองกันดูนะครับนะเผื่อใครกำลังจะหาไปซื้อให้เป็นของขวัญก็มีหลายๆขวดที่เล้งว่าก็น่าสนใจอยู่นะครับนะก็ไปลองดูกันนะจ๊ะก็หวังว่าวันนี้จะชอบกันนะครับในเทปนี้นะฮะแล้วไว้เจอกันเทปหน้าจะมาทำอะไรนะครับแล้วก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือมาแนะนำอะไรก็ไว้ติดตามกันด้วยนะครับยังไงฝากกด subscribe กันด้วยนะครับนะแล้วก็กดกระดิ่งลิงๆไว้ด้วยนะเนาะยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะ